สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาชมอบตข่อยสูงของเรานะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ตามมากันเลย และนี่ก็คือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบตข่อยสูงของเราค่ะ ไปชมข้างในกันเลยค่ะว่ามีของเล่นอะไรกันบ้าง และน่าเล่นขนาดไหน ตามมาค่ะ ตอนนี้ศูนย์ปิดอยู่นะคะเฝ้าระวังสถานการณ์โควิดค่ะ และนี่ก็คือศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตโรงเรียนผู้สูงอายุของเราค่ะ และนี่ก็คือศูนย์ดับเพลิงประจำอบตข่อยสูงของเราค่ะ หน้าศูนย์อปพรป้องกันภัยของอบตข่อยสูงมีตู้กดเงิน เอ ที เอ็ม ออมสินให้บริการประชาชนด้วยค่ะ อีกทั้งยังมีแลนด์มาร์คแห่งใหม่ตู้น้ำหน้าอบตข่อยสูงของเรา ที่นี่ยังมีศูนย์เผาผลาญพลังงานแคลอรี่นะคะ ถ้ากินเยอะมา burn ไขมันที่นี่ได้เลยค่ะ ที่อบตข่อยสูงของเรานี่เองค่ะ